สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับครูพลอยนะคะใน aksononlearn ครูพลอยค่ะจะมาอธิบายเนื้อหาเกี่ยวกับรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะเดี๋ยวนักเรียนค่ะเตรียมหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป หนึ่ง เล่ม สอง กันเดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างโจทย์ปัญหาคราวที่แล้วเราทิ้งเอาไว้ที่โจทย์อะไรคะอ่าการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกนั่นเองนะคะเดี๋ยวนักเรียนเปิดไปดูในกิจกรรมฝึกทักษะกันต่อเลยนะเดี๋ยวในข้อแรกค่ะนักเรียนเราจะต่อกันที่ข้อสามข้อสามเนี่ยค่ะนักเรียนกำหนดจำนวนมาให้สองจำนวนด้วยกันนั่นก็คือหกสิบสามและสิบสองซึ่งโจทย์เนี่ยค่ะอยากให้เราสร้างเป็นโจทย์ปัญหาการบวกเพราะฉะนั้นครูพลอยเลยเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกเอาไว้ก่อนเนาะก็จะมีหกสิบสามบวกด้วยสิบสองเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะทีนี้ค่ะนักเรียนมีเพื่อนเราอยู่สองคนค่ะสร้างโจทย์ปัญหามาครูพลอยอยากให้นักเรียนค่ะช่วยกันดูนิดนึงว่า สิ่งโจทย์ปัญหาที่เพื่อนสร้างเนี่ยจะสามารถหาคำตอบได้โดยใช้ประโยคสัญลักษณ์อันนี้หรือเปล่าหรือถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยเราควรที่จะต้องแก้ข้อความใดหรือประโยคสัญลักษณ์อันไหนนะคะอ้าวไปดูที่เพื่อนคนแรกกันก่อนค่ะบอกว่าบอยบริจาคของเล่นหกสิบสามชิ้นอ่านี่เลยค่ะมีหกสิบสามคือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เป็นอย่างแรกนะคะใช้ได้ไหมข้อนี้ข้อความนี้ใช้ได้เนอะเพราะว่าหกสิบสามเนี่ยเป็นจำนวนธรรมดาดังนั้นนักเรียนจะสามารถใส่ตัวละครหรือใส่สิ่งของอะไรลงไปก็ได้นะคะถัดมาค่ะบอกว่าบอยบริจาคขนมสิบสองชิ้นอ่าสิบสองใช้ได้ไหมคะใช้ได้ค่ะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อีกหนึ่งจำนวนนั่นก็คือสิบสองอ่ะหกสิบสามและสิบสองเรียบร้อยแล้วนะคะเรื่องราวของสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มันไปเป็นในทิศทางเดียวกันหรือเปล่านักเรียนดูบริจาคของเล่นบริจาคขนมพอได้ไหม พอได้นะคะเพราะฉะนั้นเหลืออีกหนึ่งองค์ประกอบนั่นก็คือสิ่งที่โจทย์ถามถูกต้องค่ะสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยเพื่อนตั้งว่าบอยบริจาคของเล่นมากกว่าขนมกี่ชิ้นอ๋อ คำถามนี้ถูกต้องไหมนะสามารถหาคำตอบได้โดยใช้ประโยคสัญลักษณ์อันนี้หรือเปล่านักเรียนคิดว่ายังไงคะ ไม่ใช่ใช่ไหมบางคนบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบว่าระหว่างของเล่นและขนมเนี่ยของเล่นมีจำนวนมากกว่าขนมกี่ชิ้น การแก้โจทย์ปัญหาในลักษณะนี้เราจะต้องใช้การลบเข้ามาช่วยเพราะฉะนั้น อันนี้ไม่ถูกต้องเราควรจะแก้เป็นอะไรดีคะนักเรียน อ่าทิ้งไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวไปดูเพื่อนผู้หญิงอีกหนึ่งหนึ่งคนก่อนเพื่อนผู้หญิงคนนี้บอกว่านี่เลยเหมือนกันบอยบริจาคของเล่นหกสิบสามชิ้นนะคะถัดมาบริจาคขนมมากกว่าของเล่นสิบสองชิ้นนี่สิบสองเหมือนกันแต่เปลี่ยนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อย่างที่สองอ้าวมาดูกันค่ะสิ่งที่โจทย์ถามเขาบอกว่าบอยบริจาคขนมกี่ชิ้น เป็นยังไงคะข้อนี้ใช้ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าการที่จะหาจำนวนขนมเนี่ยเราก็จะต้องอ่านำเอาของเล่นมาแล้วก็ โจทย์บอกว่า บริจาคขนมมากกว่าของเล่นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะหาคำตอบได้ทีนี้เมื่อกี้นี้ที่เราบอกไว้ว่าเราจะต้องแก้ไข ข้อนี้อ่าข้อนี้เป็นข้อที่ผิดใช่ไหมคะเราจะต้องแก้เราควรจะปรับประโยคข้อความอันนี้เป็นอะไรดีคะ อ่านี่ครูพลอยบอกว่าเราอาจจะแก้เป็นบอยบริจาคขนมและของเล่นรวมทั้งหมดกี่ชิ้นเออเอามันมารวมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะสามารถหาคำตอบได้โดยใช้ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้เหมือนกันนะคะทีนี้ค่ะอย่างที่ครูพลอยเน้นย้ำกับทุกคนเสมอเลยว่าเวลาที่เราสร้างโจทย์ปัญหาเรียบร้อยแล้วการจะดูว่าโจทย์ปัญหาที่เราสร้างเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าเราควรจะต้องนำมาแก้โจทย์ปัญหาตามขั้นตอนสี่ขั้นตอนของเราใช่ไหมคะในขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราลองมาแก้ปัญหากันดูนี่บอยมีของเล่นหกสิบสามชิ้นนะคะบริจาคขนมมากกว่าของเล่นสิบสองชิ้นบอยบริจาคขนมกี่ชิ้นอันนี้เป็นโจทย์ปัญหาที่เราสร้างขึ้นจากนั้นนะคะเราก็จะมาใช้ขั้นตอนที่หนึ่งของการแก้โจทย์ปัญหานั่นก็คือ การวิเคราะห์โจทย์ค่ะ สีเหลืองอันแรกก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะเป็นยังไงเอ่ยเราสร้างแผนภาพบาร์โมเดลไปพร้อมกันเลยนะคะก็จะมีแถบสีเหลืองเป็นของเล่นจำนวนหกสิบสามชิ้นเป็นตัวแทนเนาะถัดมา สิ่งที่โจทย์กำหนดให้อย่างที่สองคือ บริจาคขนมมากกว่าของเล่นนี่บริจาคขนมครูพลอยให้เป็นกล่องสีฟ้านะคะก็คือขนมใช่แล้วนะคะเพราะว่าสีเหลืองค่ะเราให้แทนของเล่นหกสิบสามชิ้นและขนมถัดมาแต่ขนมเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่ซึ่งเป็นจำนวนที่เราอยากจะรู้ใช่ไหมคะดังนั้นค่ะสิ่งที่กำหนดให้อย่างที่สองบอกว่า บริจาคขนมมากกว่าของเล่น สิบสอง ชิ้น เพราะฉะนั้นในแผนภาพบาร์โมเดลของเราเนี่ย ตรงนี้ค่ะ ส่วนที่เกินออกมาเพิ่มออกมาจากของเล่นเนี่ยตรงนี้นะคะ ก็จะมีจำนวนแทนด้วย สิบสอง นั่นเองนะ ได้แผนภาพบาร์โมเดลเรียบร้อยแล้วในลักษณะนี้เห็นไหมคะ การหาจำนวนขนมทั้งหมด เราจะต้องนำเอา หกสิบสาม ตรงนี้บวกด้วย สิบสอง ตรงนี้นะคะ ก็จะได้ความยาวตรงนี้นั่นเอง อ้าว ไปในขั้นตอนที่สามค่ะ ก็คือการแก้ปัญหานี่เลย ครูพลอยก็เลยได้ประโยคสัญลักษณ์ ซึ่งตรงกับประโยคสัญลักษณ์เมื่อสักครู่ที่เราเขียนไปใช่ไหม จากนั้นการบวกตามแนวตั้งค่ะ หกสิบสาม บวกด้วย สิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ โอเค ขั้นตอนแรก สาม บวก สอง เลขโดดในหลักหน่วยใช่ไหมคะ นำมาบวกกัน สาม บวก สอง ได้เท่ากับ ห้า ถัดมา เลขโดดในหลักสิบใช่แล้วค่ะ หก บวก หนึ่ง ได้คำตอบเท่ากับ เจ็ด ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ คำตอบข้อนี้จึงตอบว่า บอย บริจาคขนม เจ็ดสิบห้า ชิ้นนั่นเอง ถัดไปค่ะ ไปดูข้อสี่กันค่ะนักเรียน ข้อสี่ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ ยี่สิบสี่ และ สี่สิบห้า มาดูกันค่ะนักเรียน ต้องการสร้างเป็นโจทย์ปัญหาการบวกนี่เลย ครูพลอยมีประโยคสัญลักษณ์การบวกมาแล้วนะคะ ถัดมาเดี๋ยวครูพลอยจะแสดงโจทย์ปัญหาที่เพื่อนทั้งสองคนเนี่ยสร้างให้นักเรียนดู แล้วให้นักเรียนลองคิดดูค่ะว่าคนไหนถูกหรือคนไหนไม่ถูก หรือถ้าไม่ถูกจะต้องแก้อย่างไร โอเคไหมอ่ะ มาดูกันค่ะ น้องวิ่งออกกำลังกาย ยี่สิบสี่ นาที พี่วิ่งออกกำลังกายมากกว่าน้อง สี่สิบห้า นาที พี่วิ่งออกกำลังกายกี่นาที อีกหนึ่งคนบอกว่า น้องวิ่งออกกำลังกาย สี่สิบสอง นาที พี่ดูโทรทัศน์ สี่สิบห้า นาที น้องและพี่ทำการบ้านกี่นาที อ่า คนไหนถูก คนไหนผิดคะนักเรียน ผู้ชายค่ะ เริ่มที่ผู้ชายก่อน ผู้ชายถูกต้องไหมคะ ถูกต้องใช่แล้วค่ะ นี่เลย ลองดูนะคะ ประโยคแรกน้องวิ่งออกกำลังกาย ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นาทีเนี่ย จำนวน ยี่สิบสี่ เป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เป็นอย่างแรก ถัดมา พี่วิ่งออกกำลังกายมากกว่าน้อง อ่า มากกว่าแสดงว่าต้องเพิ่มขึ้น อาจจะเป็นโจทย์การบวกก็ได้ใช่ไหม สี่สิบห้า นาที เป็นยังไง เป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เป็นอย่างที่สอง และเรื่องราวก็เกี่ยวข้องกับการวิ่งออกกำลังกายเหมือนกัน ทีนี้ไฮไลท์ประเด็นอยู่ที่ สิ่งที่โจทย์ถามถูกต้องค่ะเนี่ยพี่วิ่งออกกำลังกายกี่นาที การจะหาคำตอบนี้ได้จะต้องเป็นไงคะ จะต้องใช้การบวกถูกต้อง ส่วนของเพื่อนผู้หญิงค่ะ เป็นยังไงแก้ตรงไหนบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ นักเรียนดูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อย่างแรกเนาะ น้องวิ่งออกกำลังกาย สี่สิบสอง มีไหมคะ สี่สิบสอง ไม่มี เพราะฉะนั้นค่ะ เราจะต้องแก้ สี่สิบสอง นาทีเป็น ยี่สิบสี่ นาที อ่ะ จุดที่หนึ่งนะคะ ถัดไป พี่ดูโทรทัศน์ สี่สิบห้า นาที โอเค อันนี้ใช้ได้อยู่ สี่สิบห้า ก็เป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อีกหนึ่งอย่าง ถึงแม้ว่าอาจจะไม่เกี่ยวกับการออกกำลังกาย แต่ประเด็นค่ะ เราจะต้องมาให้ความสำคัญกับคำถาม นักเรียนดูคำถามค่ะ คำถามบอกว่าน้องและพี่ทำการบ้านกี่นาที โอ้ เกี่ยวข้องกับการวิ่งและการดูโทรทัศน์ที่เป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดไหมคะ ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหม ดังนั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกันเปลี่ยนสิ่งที่โจทย์ถามกันดีไหมคะ ว่าเราควรจะเปลี่ยนเป็นว่ายังไงดี อ่า เราอาจจะเปลี่ยนเป็นว่าน้องและพี่ทำกิจกรรมรวมทั้งหมดกี่นาที เห็นไหม การวิ่งออกกำลังกายก็เป็นกิจกรรมหนึ่ง ดูโทรทัศน์ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งเนี่ยค่ะ ประเด็นสำคัญเนี่ยจึงอยู่ที่การตั้งสิ่งที่โจทย์กำหนดโอเคไหม และสิ่งที่โจทย์ถามว่ามันจะต้องไปด้วยกัน และสามารถหาคำตอบสิ่งที่โจทย์ถามได้ด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะนักเรียนเดี๋ยวเราจะลองเอาโจทย์ปัญหาอันนี้นะคะ มาแก้โจทย์กันเนาะในสี่ขั้นตอน อ่ะ ครูพลอยก็มีเหมือนเดิมเลยค่ะ น้องวิ่งออกกำลังกาย ยี่สิบสี่ นาที พี่วิ่งมากกว่าน้อง สี่สิบห้า นาที พี่วิ่งออกกำลังกายกี่นาที อ่ะ อยากทราบนะคะในขั้นตอนแรกค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือน้องวิ่งออกกำลังกาย ยี่สิบสี่ นาที ครูพลอยก็จะรวมกับแผนภาพบาร์โมเดลเลยนะคะ นี่เลยสีเหลืองแทนวิ่ง น้องวิ่ง ยี่สิบสี่ นาทีนะคะ ถัดมา สิ่งที่โจทย์กำหนดให้เป็นอย่างที่สองค่ะ นั่นก็คือพี่วิ่งมากกว่าน้อง สี่สิบห้า นาที อ่า นี่เป็นแถบสีฟ้าเห็นไหมคะ พี่วิ่งมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยแถบสีฟ้าก็จะต้องยาวกว่าแถบสีเหลือง โอเค ยาวกว่าเท่าไหร่พี่วิ่งไม่ทราบหรอกว่าเท่าไหร่ แต่รู้ว่าส่วนที่เกินออกมาตรงนี้ นี่นักเรียนดูนะ สิ่งแถบความยาวของกล่องหรือบาร์โมเดลสีฟ้าที่เกินออกมาจากสีเหลืองเนี่ย มีจำนวนเท่ากับ สี่สิบห้า แทนว่า สี่สิบห้า นะคะ ดังนั้นหาคำตอบว่า วิ่งออกกำลังกายกี่นาทีได้โดยนำ ยี่สิบสี่ กับ สี่สิบห้า มาบวกกันนั่นเองเนอะก็จะได้เป็นประโยคสัญลักษณ์ถูกต้องค่ะ เขียนการบวกตามแนวตั้งนะคะ ยี่สิบสี่ บวก สี่สิบห้า อ่า ขั้นตอนแรกค่ะ บวกยังไงคะนักเรียน นำ สี่ บวก ห้า ได้เท่ากับ เก้า ใช่แล้วนะคะ และต่อมานำเลขโดดในหลักสิบมาบวกกันค่ะ สอง บวก สี่ ได้เท่ากับ หก ถูกต้อง เพราะฉะนั้นค่ะ คำตอบในข้อนี้ พี่วิ่งออกกำลังกายกี่นาที คำตอบก็คือ หกสิบเก้า นาทีนั่นเองนะคะ เรียบร้อยเลย ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ คือตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนี่นะคะ ก็ หกสิบเก้า เป็นผลบวก เพราะฉะนั้นจะต้องมากกว่า ยี่สิบสี่ ถูกไหม มากกว่าถูกต้อง และมากกว่า สี่สิบห้า ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนในข้อ ห้า อันนี้เนี่ยมีเป็นประโยคสัญลักษณ์มาให้เลย เพราะฉะนั้นค่ะไม่ต้องเสียเวลาเขียนประโยคสัญลักษณ์เองแล้วนะคะ อ้าวไปดูกันเลยดีกว่า เด็กผู้ชายค่ะบอกว่าพ่อซื้อดินสอราคา ยี่สิบแปด บาท พ่อซื้อหนังสือราคา เจ็ดสิบเอ็ด บาท พ่อเหลือเงินกี่บาท อ่า คนที่หนึ่งผ่านไป ไปดูอีกหนึ่งคนค่ะ บอกว่าคุณยายปลูกต้นมะนาว ยี่สิบสี่ ต้น คุณยายปลูกต้นส้มน้อยกว่าต้นมะนาว คุณยายปลูกแอปเปิ้ลกี่ต้น เออ คนไหนถูก คนไหนไม่ถูกต้อง อ่า เป็นไงคะ นักเรียนจะเห็นว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยมีข้อความบางข้อความที่ผิดทั้งคู่เลยใช่ไหมคะ อ้าว เพราะฉะนั้นค่ะนักเรียนเรามาเริ่มแก้จากคนแรกกันก่อน ข้อแรกค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าพ่อเหลือเงินกี่บาท การถามหาจำนวนที่เหลือจะต้องลดลงถูกจากตอนแรกถูกไหมคะ แต่ทีเนี้ยเขาบอกว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือพ่อซื้อดินสอ ยี่สิบแปด บาทค่ะนักเรียน ซึ่งมีไหมคะจำนวน ยี่สิบแปด ที่กำหนดไว้ ไม่มีถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราจึงต้องแก้ ยี่สิบแปด เนี่ยเป็น สิบแปด บาทถูกต้องนะคะ นอกจากนั้นบอกบอกต่อค่ะ บอกว่าซื้อหนังสือราคา เจ็ดสิบเอ็ด บาท อ๋อ เจ็ดสิบเอ็ด มี เพราะฉะนั้นอาจจะใช้ได้นะคะ แต่สิ่งที่โจทย์ถามว่าพ่อเหลือเงินเท่าไหร่เนี่ย ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ เพราะอะไร ถ้าเราอยากจะถามว่าเราเหลือเงินเท่าไหร่เนี่ยค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้เนี่ย ควรจะต้องกำหนดว่าพ่อมีเงินเท่าไหร่ในตอนแรกนะ ดังนั้นค่ะ เราจะแก้ ข้อคำถามเป็นว่าพ่อซื้อของทั้งหมดกี่บาทจึงจะถูกต้องนั่นเองนะคะ นี่เลยเราก็จะสามารถหาคำตอบได้โดยนำสิบแปดมาบวกกับเจ็ดสิบเอ็ดเห็นไหมได้ตรงกับประโยคสัญลักษณ์พอดีเลยนะคะถัดไปค่ะไปดูอีกสักหนึ่งคน คนนี้ก็เหมือนกันค่ะนักเรียน ยี่สิบแปด ต้นไม่มีใช่ไหมคะ เวลาที่นักเรียนสร้างโจทย์ปัญหาเนี่ยนักเรียนต้องอย่าลืมใช้จำนวนที่เขากำหนดให้นะคะ ไม่ใช่คิดเองเนาะไม่อย่างนั้นมันก็จะไม่ถูกต้องนะคะ ต้องแก้เป็น สิบแปด ต้น ถัดมาค่ะนักเรียน ตอนนี้ในประโยคสัญลักษณ์ของเพื่อนผู้หญิงเนี่ยนักเรียนยังมองไม่เห็นจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด เลยใช่ไหมคะ เนี่ยดูสิมีแค่ ยี่สิบแปด ที่เราแก้เป็น สิบแปด ตัวเดียวเลย ดังนั้น สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ในอย่างที่สองค่ะนักเรียน คุณยายปลูกต้นส้มน้อยกว่ามะนาว เราควรจะต้องเติมจำนวนไปนะคะ กลายเป็น เจ็ดสิบเอ็ด ต้นเพิ่มเข้ามาถึงจะครบถ้วนถูกไหมคะ ดังนั้นเขาถามว่าคุณยายปลูกต้นแอปเปิลกี่ต้น โอ้โห เกี่ยวกันไหมคะนักเรียน สิ่งที่กำหนดให้อย่างแรกคือมะนาว และกำหนดถัดมาว่าส้มมากกว่ามะนาว เออ อย่างนี้เราควรจะต้องแก้สิ่งที่โจทย์ถามด้วยเช่นเดียวกันเนาะ แก้เป็นอะไรดีคะ แก้เป็นว่าคุณยายปลูกต้นส้มกี่ต้นนั่นเองนะคะ เพราะว่าเราสามารถหาคำตอบได้โดยนำสิบแปดเนี่ยที่เป็นจำนวนของต้นมะนาว บวกเพิ่มอีก เจ็ดสิบเอ็ด ต้น เพราะโจทย์บอกว่าต้นส้มมากกว่าต้นมะนาว เจ็ดสิบเอ็ด ต้น เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงต้องเพิ่มขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับในคาบนี้ค่ะนักเรียนก็ได้ฝึกทำกิจกรรมฝึกทักษะในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป หนึ่ง เล่ม สอง ไปอีกหลายข้อเลยใช่ไหมคะ นักเรียนเนี่ยสามารถทบทวนบทเรียนวิธีการสร้างโจทย์ปัญหาต่างๆเนี่ยได้ในหนังสือเรียนนะคะ แล้วก็เวลาที่เราสร้างโจทย์ปัญหาเนี่ยค่ะครูพลอยขอเน้นย้ำว่าเราเนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะเราจะต้องพิจารณาทีละโจทย์ปัญหาไป แต่สิ่งที่ทุกคนจะต้องมีค่ะ ในโจทย์ปัญหาแต่ละข้อเนี่ยจะต้องมีอยู่ สาม องค์ประกอบ สาม ส่วน นั่นก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เป็นอย่างที่หนึ่ง และสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เป็นอย่างที่สอง แล้วก็สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ วิธีการตรวจสอบว่าโจทย์ปัญหาที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยสามารถหาคำตอบได้ถูกต้องเป็นโจทย์การบวกหรือเปล่า เราก็อาจจะใช้วิธีการแก้โจทย์ปัญหาใน สี่ ขั้นตอนเข้ามาช่วยนะคะ ถ้าใครค่ะยังเอ่ออยากทบทวนบทเรียนเพิ่มอย่างที่บอกนะคะ ไปดูเพิ่มเติมได้ แล้วเดี๋ยวในคาบเรียนหน้าค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ สำหรับคาบนี้ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education